สวัสดีค่ะทำคลิป Random นะคะ ใน topic ว่าคนที่คุยอยู่คบอยู่ตอนนี้ เขาจะชัดเจนไหม ควรไปต่อหรือว่าพอกันแค่นี้กับคนคนนี้นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้คุณนะคะ อาจารย์ขอตัดไพ่ดูพลังงานดวงคุณก่อนนะคะว่าเป็นยังไงอยู่นะคะ พลังงานดวงของคุณได้ไพ่ Page of Pentacles แล้วก็ไพ่6ดาบนะคะ จากพลังงานไพ่จะบอกว่า แน่นอนค่ะ Page Pentacle นี่คือข้อมูลข่าวสาร เป็นไพ่ธาตุดินยังหมายถึงความมั่นคงการเริ่มต้น ความเขียวชอุ่มของต้นไม้ต้นหญ้า ต้นไม้กำลังออกดอกผลิบาน น่าจะหมายถึงตัวคุณเองอะนะคะ ก็ยังรอเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นไพ่พลังงาน6ดาบเนี่ยอาจจะหมายถึงคนคนนั้นน่ะกำลังที่จะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นภาพคน พายเรือนะคะกำลังเดินทางมาแล้วนั่นเอง นี่คือพลังงานไพ่ของคุณนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็จะสับไพ่เพื่อเปิดดวงคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ พลังงานของท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังคลิปนะคะ ท่านได้ไพ่อัศวินดาบ The Chariot ไพ่ The Star ไพ่เก้าดาบ แล้วก็ไพ่พลังงาน Devil นะคะ พลังงานไพ่ บ่งบอกถึงความเจ็บปวดเหมือนกันนะคะไพ่เก้าดาบเนี่ยอาจจะมองว่า เจ็บปวดใจเหงาเศร้านะคะด้วย พลังความหมาย Devil เนี่ยมันจะหมายถึงความปรารถนาความต้องการการอยากครอบครองก็ได้คือเรารักเขาอะเราก็อยากครอบครองอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆเราอะจะขึ้นประมาณนั้นนะ แต่ณตอนนี้ พลังงานเนี่ยคุณอาจจะอยู่ไกลกันอาจจะเป็นความรักที่เป็นเรื่องของระยะทางไม่ว่าเขาจะอยู่คนละจังหวัดกับคุณ หรือว่า เป็นชาวต่างชาติอยู่คนละประเทศกับคุณ มันก็จึงไม่ได้ง่ายเลยในการที่จะอาจจะเจอกันส่วนมากก็จะเป็นเหมือนกับเจอกันทางออนไลน์คุยกันแชทไปแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณคิดไปต่างๆนานานะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะตกลงแล้วเนี่ยเขาคนนี้รักคุณจริงไหมเขามีใครนอกเหนือจากเราหรือเปล่าเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่าคือเป็นพลังงานที่คุณแบบ คือกังวลน่ะคิด นะคะมันจะขึ้นประมาณนี้อยู่โอเคทีนี้ เราก็จะมาเปิดดวงคนนั้นแหละว่าณตอนนี้เลย ที่คุณเข้ามาดูไพ่อ่ะคนคนนั้นเขาทำอะไรอยู่ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอ่ะเขาคิดถึงคุณไหมเขาเป็นยังไงนะคะ คนคนนั้นเขาเป็นยังไงเขาคิดยังไงกับคุณเขารักคุณไหม พลังงานไพ่เจ็ดดาบนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ทั้งหมดแล้วค่อยแปลทีเดียวกันแล้วกันนะ พลังงานไพ่5ไม้เท้า ไพ่เดท ไพ่2ถ้วยแล้วก็ ไพ่ The Empress สวยงามมากเลยค่ะสำหรับตัวเขาเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะมีไพ่2ถ้วยกับ Empress ต้องบอกว่า มีเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้เขากำลังพยายามที่จะสะสาง จัดการปัญหาเก่าของเขาความวุ่นวายนะคะห้าไม้เท้า ความวุ่นวายในชีวิตส่วนตัวเขาไม่เกี่ยวกับคุณมันเป็นเรื่องก่อนที่เขาจะมาเจอคุณเขาอาจจะมีคนใดคนหนึ่งในชีวิตเขาอยู่แต่แล้วเขากับคนนั้นอาจจะมีปัญหากันไม่ว่าจะเขาโดน ทำร้ายจิตใจโดนหักอกมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นเรื่อง ชีวิตของเขากับคนเดิมไม่เกี่ยวกับคุณนะคะเพราะฉะนั้น คนคนนี้เขากำลังที่จะตัดจบกับปัญหานั้นเคลียร์ให้มันจบมันสิ้น นะให้มันแบบ ไม่ต้องมีอะไรมารบกวนในความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะแล้วจากนั้นอ่ะเขาจะรีบเดินทางมาหาคุณเลยมาเจอมาบอกรักคุณว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ จะเติมเต็มความสุขให้กับเขาได้คุณเป็นนางฟ้า เป็นผู้หญิงที่แบบเขารักมากๆเป็นผู้หญิงที่เขาปรารถนานะคะ The Empress เนี่ยนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเพศที่3คุณก็แปลเข้ากับดวงของคุณได้เลยนะคะ คนคนนี้จะกลับมาหาคุณและบอกรักคุณนะคะโอเคแล้วความสัมพันธ์จะยังไงต่ออีกมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะ พลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวในอนาคตอันจะเกิดขึ้นอีกนะ ไพ่ The Hangman ไพ่ The World ไพ่สี่เหรียญ ไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ อัศวินเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่า The Hangman ไอ้ความทุกข์ที่มันยืดเยื้อมายาวนานเนี่ยนะคะมันเหมือนการรอคอยที่แบบ โอ้โหมันมีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันนั่นแหละแต่มันนานเกินไงนะคะแต่แล้วพอเป็นไพ่ The World มันก็เหมือนกับ ฟ้าหลังฝนก็ได้ นะคะมันมาถึงจุดของความสุขของความสำเร็จนะคะจากที่คุณกับเขารอสิ่งที่คาดหวังร่วมกันคุณก็จะได้รักกันนะคะได้ครอบครองได้เข้าใจกันสี่เหรียญคือกอดไว้ในอ้อมอกเลยนะคะเขากอดคุณเขารักเขาห่วงคุณนะเขาจะไม่ปล่อยคุณหลุดมืออย่างแน่นอนไพ่ Lover พวกคุณจะบอกรักกันน่ะต่างคนต่างรักกันพลังงานไพ่ อัศวินเหรียญเป็นพลังงานแห่งความมั่นคงนะคะความเติบโตความสุขมากๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ นี่คือเป็นพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นเนาะ โอเคถ้างั้นเราก็ต้องมาสรุปว่า ควรไปต่อไหมใช่ไหมล่ะคะในเมื่อพลังงานไพ่ออกมาดีสักขนาดนี้ คุณควรไปต่อควรเปิดใจกับเขาไหมขอให้ไพ่สรุป นะคะ คุณควรไปต่อ กับเขาไหม อัศวินถ้วยการเปิดรับนะคะการรับว้าวไมตรีนั้นอย่างแน่นอนน่ะไปต่อเพราะคุณจะไปถึงมั่นหมายแต่งงานกันได้นะคะเนี่ยประคับประคองความรักแล้วมันก็จะเป็น แบบเขาเรียกว่าเลข8 Infinity นะคะความรักของคุณนะสุขสมหวังค่ะและก็รักกันตลอดไปมีอะไรพวกคุณก็จะปรับความเข้าใจการ balance นะคะไพ่2เหรียญใบนี้เป็นลักษณะหยินหยางก็ได้เป็นเลข8 Infinity ความรักที่ไม่รู้จบนั่นเองระหว่างคุณกับเขานะคะเป็นความรักที่สมบูรณ์มาก อาจารย์ขอปิดด้วยไพ่ Romance Angel อีกครั้งนะคะ เพื่อจะเติมเต็มความรักให้พวกคุณนะคะท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้จงรับพลังความสุข ไพ่จะ เหมือนกับเป็นการ healing ความรู้สึกของ ท่านนะคะไพ่นางฟ้า จะดูแลท่าน take care ท่าน ขอเปิดไพ่นางฟ้าดูแลท่านนะคะ Calling in your soulmate นะคะเห็นไหมคะพลังงานจักรวาลพลังงานเบื้องบนรับทราบถึงการขอพร ขอคู่ขอ soulmate จักรวาลประทานให้คุณแล้วนั่นเองนะคะ ไพ่บอกว่าเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหามันจะถูกขจัดออกไป พวกคุณเป็นคู่รักกันตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะพวกคุณสัมผัสได้เลยล่ะว่าเคยคุ้นๆเคยรู้จักกันมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ Someone from your past is returning to your life นะคะคุณเป็นคู่กันแล้วนะคะขอให้สมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมถ้าถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ